ช่วงวิกฮาสังกะสี ตอนฮาโวลีน อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่ผมเห็นพี่นั่งแบบนี้มาทั้งวันแล้วเนี่ยไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยไง
มึงเคยได้ยินไหมจิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี
อ๋อนักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง
นักแต่งกลอนใช้อารมณ์ผสมสำเนียง
เฮ้ยแล้วพี่ล่ะใช้อะไรผสมชา
พระเจ้าโอย เอ้ยเราสองคนนี่รวมกันทีไรนี่ได้บันเทิงกันทุกทีนะ
ฮาทุกที
โอ้ โอ้ยกูมาถึงจุดนี้ได้ไงวะ
ฮาน
ดอมดอม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเจ็บเลย โคตรเจ็บเลยไร
เอ้าดอน ที่นี่เหรอ
นี่แหละ
โอ้
สวัสดีค่ะในภาพที่ฟังในคิดไปค่ะ
It's for the fire the pond the cat
ไอเดี๋ยวไฟเดี๋ยวพ่อ
คือเดี๋ยวพ่อ
ไอเดี๋ยวพ่อไง
เดี๋ยวพ่อ
ตายไอ้ นี่แกเป็นใครนะ
ดอม
และเนี่ย
มิสเตอร์ไบรอัน
แล้วคนนั้น
มีอา มีอาด้วยมีเกียร์ด้วย โอ้โห
เพลีย
มีเพลีย
นี่กูเข้ามาอยู่ในหนังได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยอย่ามัวแต่อารมณ์ดีอยู่เลยจัดให้สักฮาหนึ่งได้ไหมล่ะเดี๋ยวทำให้ฟรี
เป็นหน้าที่ของฉันเองดีกว่า ฮาโวลีนน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ของคาวเทคมีคอพัดเทคโนโลยีและได้มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส เอ็น ด้วยนะลื่นไหลบิดแค่ไหนก็ไปสุด
ยังไงเน่งยังไงเน่ง นั่งรอสักครู่หนึ่งเครื่องมือไว้
อย่าให้นานนะ
ถ้าเปลี่ยนลูกได้เปลี่ยนไปเลยนะ
พี่เฉินเท่านั้น
ว่ายังไง
นั่นมันไอ้ไบรอันศัตรูหัวใจของพี่ แม่โลกมันกลมจริง
ๆโลกมันกลมเว้ย แต่สังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว
ๆจะอยู่ต่อหรือจะกลับ
ใจแข็งมึงก็รอดใจกระจอกมึงก็ต้องเจ็บ
ถ้าเจอกันจังๆแบบนี้แล้วก็ ต้องฟัดกับมันสักยกหนึ่ง
ชามเขียวฟาดฟัดชามขาวฟาดฟัด
ชามฟาดฟัดฟ้า ชามชามยังไม่ถึง ชามฟาดฟัดฟัก
โอเคได้ได้ได้
ตั้งใจ
เจอจังๆอย่างนี้เลยต้องฟัดกับมันสักยกนึงละ เช้าฟาดผัดฟัก
ใจเย็นๆนะฉันรู้นะมาซะไวเลยเนี่ย
นี่แนะนำนะถอดเสื้อหนังแล้วไปขายปลาหมึกเลยว่ะ
เจอ เฮ้ยพูดอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยอย่างนี้ต้องจัดให้สักนัดแล้ว
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ เห็นไหม ฉันมีทางไปของฉันน่ะ
ไปไหนเนี่ย ไปดีๆสิ
ไปดีๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องตกใจไอ้พวกนี้กล้วย
อ้าว
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ยยังยังยังตับของฉันเยอะไว้เฮ้ย
อ่าแต่เล่นไม่ถูกสักตับเลย
ใจเย็นๆนะ
อ่า
อ้าว
ซอระวังตัว
ไม่หนูน้อย <laughs> หนู เป็นใครหรอ
หนูเป็นแฟนใหม่ของพี่เฉินเฮ้านานค่ะพี่
เฮ้ย
แฟนกันจริงหรือเปล่า
โอ้ my god
ถ้ารักกันจริงเนี่ยก็ต้องแสดงออกมาว่าเธอรักพี่จริง
ยังเหมือนเดิมชื่ออะไร
น้องชื่อซือซือจ้ะ
ซือซือเป็นใครอ่ะ
จ้ะ เป็นแฟนใหม่ของพี่เฉินเฮ้านาน
โอ้ไปเจอจับเพื่อ กูไม่ได้ยินดีกับมึง
ที่มานี่ต้องการอะไร
ต้องการแข่งมอไซค์อะ
ถ้าอยากจะแข่งรถกันแบบนี้แล้วล่ะก็ถึงเวลาเลยไบรอัน
คิดผิดแล้ว
เมียเจอจ้ะ
ที่มาแข่งกับพี่เฉินห้าวหนานสี่วันเต็มๆไม่ลงจากมอเตอร์ไซค์
โอ้โหแสดงว่าเท่
ขาไม่ถึงลงไม่ได้
ช็อตตัวงอไป
แค่สี่วัน
เออ
เมีย เธอบอกเข้าไป
ที่ แอล เอ ลอสแองเจลิส สี่ปีเต็ม
นี่
แข่งรถ
ๆจ้ะ
เมีย
ไม่มีอะไรเธอมาหามีอาเร็วขนาดนี้มีอาก็น่าเหลือสิ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
แข่งเลยดีกว่า
ดูรถกันก่อนดีกว่า
ฮะฝั่งเธออย่าพึ่งดูรถของฝั่งฉันก็ดีกว่าเธอไปเอารถมา
ได้เลย
ได้
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
จูงรถ
นี่มึงจะจูงควายเข้าหนองหรือไง
เฮ้ย
ไปหยิบรถใหม่ นี่นี่กิ๊ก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 สลัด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 เสร็จแล้วทำไงต่อฮ่าตาไม่ใช่เกงใน
เฮ้ย
หยิบมาใหม่
ปะโถ
ห่อหมกครับห่อหมกบ้าหรือไง เร็ว
ตายแล้วเอาไปไป
หยิบมา เอ้าอันนี้มอเตอร์ไซค์อะไร
ช้อปปิ้ง
ชอปเปอร์
ชอปเปอร์
เฮ้ยอ่ะเราเอารถมา
หนังโม้ไอ้นี่ เอาหนังตลกมาให้ดูแล้ว
เฮ้ยอย่าปากทีไป เราอะไรเนี่ย
ไม่นะ เดี๋ยวนะคือ
ทำไม
อยู่ที่หลังฉากกูก็ซ้อมไอ้ตับนี้อยู่กูก็ฝึกจูงมอเตอร์ไซค์ฝึกแบกห่อหมกไม่เป็นไร
มันไม่มีแค่นี้
โธ่
ไปเอามอเตอร์ไซค์มา
รู้จักโอรสคาเฟ่น้อยไปแล้ว
อ่าคุยเหลือเกินเอามึงเล่นคนเดียวเลย กูก็อยากดู
อย่าทอดทิ้งกันสิอาจารย์
แล้วไปคุยข่มเขาทำไมเราไปไปเอารถมา ปึ๊บจูงรถมาจูงมอเตอร์ไซค์ไปเปิดหันมอเตอร์ไซค์ตรงอ่าขี่มอเตอร์ไซค์เฮ้ยแฟบนี่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือข้อหมาเอ๊ะสูงสูงหน่อย
โอเค
ยกสูงสูงปึ๊บอ่าหยิบลูกกุญแจขึ้นมาล้วงลูกกุญแจขึ้นมา
ปัง เฮียลุงแจมา
อยู่ในกระเป๋าที่กุญแจ
แต่ผมเสียบคาไว้อยู่
เถียงอีกแล้ว
ผมเสียบคาไว้
ไอ้นี่นี่กูจะได้เล่นได้
มึงดู
มึงอยู่นี่
อ้าวดู
เออ
ดู
เล่นฉีกไม่ได้เลย
ล้วงลูกกุญแจ
เล่นฉีกไม่ได้
มันฉีกไปไหนแล้วฉีกกูก็ปูไม่ถูก มึงดึงตรงนี้ซะแล้วกูจะทำยังไง
เออ
ไอ้เลย
มาแล้วมาแล้ว ไอ้ไอ้คนนี้มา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 อีกแล้วอันนี้
เอามือขวาล้วงลูกกุญแจออกในกระเป๋าดีกว่าปึ๊บข้างขวาง่ายๆก็ไม่ล้วง ล้วงเอาง่ายๆสิล้วงขึ้นมา ดูลูกกุญแจว้ายไม่ใช่นี่กุญแจบ้านโยนทิ้งไปฟึบล้วงมาอีกดอกหนึ่งเฮ้ยไอ้นี่กุญแจตู้เฮ้ยไม่ใช่โยนทิ้งไป หยิบมาอีกลูกหนึ่งเออเออไม่ไอ้ไอ้ดอกนั้นใช่โยนทำไม เก็บมาหน่อยเออ
โอเค
แบบนี้เลยอ่ะหยิบลูกกุญแจขึ้นมาและเสียบไปที่คอ คอรถไอ้ เออ ที่อะไรไม่เหลืออะไรแล้วมึง มาเอาไปหมดแล้ว รอแข่งเลย
รอแข่งเลย
ไม่บอกมึงกูบอกมึง
นี่ไง
รอแล้วเด็กเทพรอ
แก
รอแล้วไอ้ฝั่งแบรนด์คือรถ คนรถ
ช่วงผมยาวพี่
เฮ้ยมึงก็
รถมึงอยู่นี่เออ
ช่วงผมยาว
เถิบมาหน่อยดิอ่า อ่ะคอมรถปึ๊บ และแล้วเฉินห้าวหนานก็พูดกับไอ้ไบรอันขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้น้องจะแข่งรถกับพี่เหรอพี่บอกเลยนะพี่บอกเลยว่าทำไมไม่ขยับปากแล้วขยับปากแล้ว แบบซิงมึงก็ขยับ
ปากไงเมื่อกี้เนี่ยผมก็ทำตามพี่หนุ่ยแล้วนะ
มึงจะอ้ารออะไรอะเวลาพี่พูดพูดไปด้วย
โอเค
ขยับปากตาม
ได้ฮะ
เฮ้ยไอ้น้องจะแข่งมอเตอร์ไซค์กับพี่เหรอเฮ้ยพี่บอกเลยนะว่ารถพี่มันแรงพูดช้าๆกูพากไม่ทันพากไม่ทัน พูดช้าๆฟังพี่ดิอ้าวแล้วยืนทำไมอ่ะไม่จับรถไว้แล้ว จับรถไว้โอเคทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็เรียกสาวๆขึ้นมาซ้อนสกอยมา ซื้อ
ซื้อซื้อ
เข้ามาอ่าก้มหน่อยก้มหน่อยข้างหลังไม่เห็นโอเคสตาร์ทเครื่อง ปิดเครื่องลองบิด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 เข้าไปบิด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 บิด เมื่อไหร่จะไปสักทีอ่ะมันอยู่ที่เขาบิด มองหน้ากันมองหน้ากันรอสัญญาณไฟ ไฟเขียว ตอนนี้ขับสูสีคู่ขี้กันอยู่นะครับสูสีคู่ขี้กันอยู่ไม่มีใครแซงใครตอนนี้บิดไปเลยแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยยี่สิบ รถข้ามสะพานข้ามสะพาน ไปไหนกันจะไปไหนกันทำอะไรเนี่ย
อ้าวข้ามสะพาน
ข้ามไม่ใช่สะพานลอย
เอาไงครับ
รถข้ามสะพานก็กระโดดที่เออ แล้วมึงไปซ้อนตอนไหนเนี่ย มึงขับมันซ้อน เอ อ รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวาวิ่งทางตรง รถขึ้นสะพาน รถขึ้นสะพาน เดี๋ยวนะทำไมมึงไม่โดดไม่ไม่พร้อมข้างหน้าเขาอะขึ้นสะพาน
ล้อหลังกับล้อหน้ามันขึ้นไม่พร้อมกัน
โอ้นี่รถบ้านมึงยาวไปกิโลเลยเหรอ
แล้วรถบ้านพี่สั้นแค่นี้เหรอ
อืม
บ้าหรือไง
ไฟแดง ไปทำไมไฟแดง จอดแล้วคุยกันก่อนไฟเขียว ไบอันไบอันมองหน้าไบอันมองหน้า เฉินห้าวหนานรู้สึกไม่พอใจไบอันปาดหน้า ไบอันปาดหน้า ไบอันปาดหน้า เฉินห้าวหนานไม่พอใจเฉินห้าวหนานไม่พอใจขับจี้ไปแล้วก็ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ ไบอันปาดหน้า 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 เฉินห้าวหนานเฉินห้าวหนานปาดไบอันเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหนีไปได้ เฉินห้าวหนานขับตามไปขับตามไปด้วยความเร็วรถคว่ำตายหน้าปากซอย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ก็ภาคมอไซค์ไง
ดูจะอยู่ฝ่ายเดียวเลยอ่ะ
โอ้ยปัญหาเยอะอย่ามาถ่ายที่นี่เลยไอ้เนี่ยไล่พวกเขาออกไปให้หมด
อ่า
ออกไปจากร้านผม
เพราะก็ผมมาแข่งรถกันเฮ้ย
คนไม่ได้ขายของ อุ้ยขนาดลื่นยังเงียบเลย
อ้าวสู้ต่อไปนะคะพี่เหน่งต้องสู้นะคะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.